ครับผมสวัสดีครับผมเทพมงคล ซีเอ็มเออะคาเดมี่
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีเอ็มเอ ครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
มีใครเป็นผู้บอกซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับนิติกรเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็เดินบู๊อยู่ครับ
วันนี้มาเจอนิติกรวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะมีอะไรเด็กแก้ไขอาวุธก็เบอร์ที
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปรับพิภพครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนนมา
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
122ครับ
122วันนี้ต่อย123.5เนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ ปอนด์จุดสามครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครมาเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็5 6 70แล้วครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากทางชาวเชียงใหม่แล้วก็ทางบ้านช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้จะไปเต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ